ครับสวัสดีครับนี่เจช่างใหม่ครับนำเสนอทางการตรวจเช็คซ่อม มอเตอร์เดนนะครับ3สายนะครับเป็นของ LG นะตอนนี้ ของมอเตอร์เครื่องซักผ้าฝาบนนะครับ จะเป็นแบบ3สายนะครับจะมี1 2 3นะครับขานี้ ตามนี้นะครับ เดี๋ยวมาดู แนวทางการแกะซ่อมดูนะครับเผื่อ test ว่าดีหรือเสียนะครับตัวนี้ตัวดีนะครับแต่ตัวนี้ตัวเสีย นี่ที่มาแกะไว้แล้วบางส่วนนะครับ เดี๋ยวมา test วัดโอห์มตัวเดียวตัวดีให้ดูกันแล้วกันครับ ตั้ง วัดโอห์มค่าโอห์มดูนะครับ ตัวนี้ตั้งไปที่ 200K นะครับ วัด ตัวของนี่จะมีเบอร์นะบางอันจะไม่มีเบอร์ให้นะครับ พอเห็นนะ1 2 3เนี่ย ดูที่เบอร์แล้วกัน วางท่านี้นะครับเหมือนกัน เดี๋ยวช่างมันก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ วัดค่าโอห์มให้ดูนะครับ พอเป็นแนวทางนะครับ ขา1ขา2นะครับขั้นแรก ตัวนี้วัดขึ้น 4K นะครับ แล้วก็ขานี้จะไม่ขึ้นนะครับ ขา1 2ขึ้นนะครับ 4K ได้ แล้ว2 3ไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็1 3ไม่ขึ้น ขาคอมมอนเขาคือขา 2นะครับ ขากลางนะครับ โอเคเดี๋ยวช่างมาจะเทสตัวดีให้ดูก่อนนะครับตัวนี้ดึงให้สุดก่อนนะครับ จะใช้ไฟ บ้าน AC นะครับเทสดูนะครับผ่านโหลดนะครับ100 วัตต์นะครับ60 วัตต์แล้วแต่นะครับเสียบปลั๊กก่อน เป็น3สายเป็นการ test นะครับ โอเคจะมาตั้ง มิเตอร์ไปที่ AC 600 โวลต์นะครับวัดให้ดูนะครับ ไฟ 229 โวลต์นะตอนนี้ ดี test ตัวดีก่อนเสียบขา common คือขากลางนะครับ แล้วก็ใช้ไฟ อีกด้านหนึ่งนะครับจิ้ม ดูสังเกตที่ตรงขานี่นะครับ มอเตอร์จะดึงขึ้นดึงตึกจังหวะแรกนะครับแล้วก็ตัดไปนะครับ ตัวนี้ถ้ามีไฟเลี้ยงตลอดเขาก็จะดึง จังหวะซักนะครับจังหวะซัก จังหวะซัก นี่คือจังหวะซัก ไฟจะเลี้ยงอย่างนี้ตลอดนะครับ220 โวลต์ ถ้าไม่มีเลี้ยงก็จะตัดไปนะครับเนี่ย เพื่อว่าไฟตัวนี้จะเลี้ยง solenoid ด้วยนะครับจะมีมอเตอร์และ solenoid มอเตอร์ตัดแล้วแต่ว่า solenoid ยังทำงานนะครับ โอเคจังหวะนี้จบไป จังหวะนี้คือจังหวะที่ จังหวะซักนะครับ เรามาวัดดูค่าโอห์มกัน จังหวะซักตัดไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมีโอห์ม พอมาวัดกลับด้านนี้นะครับจังหวะซักแล้วจะตั้งมาที่ 10K นะครับ แล้วมาวัดที่ขา2ขา1นะครับ 10K 10.6K นะครับ พออีกจังหวะหนึ่งมาจังหวะที่จะปั่นหมาด ดึงปั่นหมาดมาวัดดูขานี้ขานี้จะต่อนะครับสวิตช์จะต่อนั่นเอง จะเพิ่มมาเป็นที่ 17K นะครับ ตัวนี้ ตรงนี้10นะครับ 10.6 ตอนนี้สวิตช์ต่อ จังหวะที่2สับเข้าอีก จังหวะที่2ก็จะเป็นจังหวะเด่นน้ำทิ้งนะครับ คามอนก็คือขาเดิมขา2นะครับ ไฟก็คือจะจ่ายทั้ง ขา1แล้วก็ขา3นั่นเอง ทำไมจะจ่ายลองจ่ายแค่ขา3นะครับ คามอนก็คือขากลาง ตัวนี้ก็จะดึงเข้านะครับแล้วก็จะตัดไป ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือจังหวะปั่นแห้งก็ต้องมี เนี่ยตัวนี้มันจะ ก็คือต้องมีไฟจ่ายทั้งสองเส้นเส้นฝั่งนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นสมมุตินะครับเนี่ยก็จะดึงไว้นะครับ ถ้าในกรณี ตอนนี้ มอเตอร์ดึงนะครับ ดึงไว้ตลอดนะครับ ดึงหรือซีน้อยดึงนั่นแหละ ตอนนี้จังหวะไฟก็จะมี ตรงนี้เท่าไหร่นะ เติมให้ตรง220 230 โวลต์ราคาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะตัดไป จ่ายคู่นี้ละ คู่นี้ไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยว เอาไฟออกกันนะครับเดี๋ยว มาจังหวะที่ มอเตอร์เดินทำงาน ดึงปั่นหมานั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะมาวัดดูโอห์มอีกทีนะครับ จังหวะนี้ ว่าอยู่ที่กี่ K ดึงแล้วนะครับ ขากลางตัวนี้ขึ้นมาที่30ขานี้ล่ะ ขา1ขา2จะไม่ขึ้นเลยนะครับ1 2ไม่ขึ้นแสดงว่า ไฟมาเรียงที่ชุดนี้อย่างเดียวนะครับ ไม่ขึ้นแล้ว49K ได้ตอนนี้50ไม่นิ่งนะครับ ในกรณีที่มีไฟจ่ายก็จะ ดึงออกได้นะครับดึงหลุด โทรศัพท์โยกมาเนี่ย ลมพัดนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูโครงสร้างกันนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราแกะไว้แล้วนะครับ ต้องแกะระวังกระเด็นออกนะครับ ดูเฟืองตัวนี้จะมีลูกบิดตัวด้านบนนะอีกตัวหนึ่งตัวนี้กระเด็น มันหายไปแล้วนะครับ มาดูโครงสร้างด้านในแล้วครับ จะมีมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ในชุดนี้สวิตช์2ตัวนะครับ จังหวะแรก นี่จะ สวิตช์ตัวนี้จะต่อกันนะครับ จะมีลูกเบี้ยวอยู่ด้านบนนะลูกเบี้ยวหายไปแล้วจะต่ออยู่ท่านี้อยู่ นะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ มอเตอร์คือชุดนี้นะครับมอเตอร์ นะ solenoid คือ ขานี้นะ solenoid จะมี solenoid ด้วยเนี่ย ก็คือ common กันก็คือขานี้ ขา2นะครับขา2คือขานี้ ขดลวดทั้งสองฝั่งชนกันอยู่นะครับ ร่วมกันอยู่ solenoid คือตัวนี้นะครับ เนี่ย solenoid ด้านไหนตัวนี้เป็นตัวเตะนะครับเตะ ทางแท็กนะครับ solenoid ทำงาน ส่วนมากมอเตอร์จะไม่หมุนนะครับทำงานไม่ได้ solenoid เป็นตัวดูดให้ดึง ให้ล็อกไว้ล็อกตำแหน่งไว้นั่นเอง จังหวะแรก ปื๊ดนะครับเนี่ยคือตัวนี้เตะอยู่ พอจังหวะสองเลื่อนให้ปั๊บ สมมตินะครับดึงเข้าไป ดึงเข้าไปเขาจะต่ออย่างนี้ครับ ต่ออย่างนี้แล้วกันสองอันกันต่อก่อน ต่อกันสองอันก่อนนะครับสองสวิตช์ พอดึงสักพักปุ๊บ สักพักก็จะตัด แต่ว่าตัวนี้จะยังต่อไว้นะครับตัดตัวล่างนะครับตัดตัวนี้ ตัวบนต้องต่อไว้นะครับเพื่อ เอาไฟเนี่ยมาเลี้ยง มาเลี้ยงตัว solenoid นะครับสวิตช์เนี่ย นี่นะ จะต่อนะครับเดี๋ยวดูของจริงดีกว่านะครับเดี๋ยวขอแกะดูกัน นี่อาจจะไม่ชัด ช่างแมวเน้นของจริงนะครับ เดี๋ยวแกะตัวที่ใช้ได้แล้วกัน นะครับเพื่อให้ เห็นจริงๆจังๆนั้นก็พูดยากแต่โครงสร้างประมาณนี้ มีมอเตอร์แล้วก็ solenoid นะครับ แกะของที่ใช้ได้ดีกว่า เพื่อเดี๋ยวจะพลาดนะครับเดี๋ยว ต้องเห็นของจริงนะครับเน้นของจริง แกระวังนะครับ ท่านี้ดีกว่า ระวังกระเด็นนะครับ นี่นะครับ ตัวที่ใช้ได้นะครับทางนี้นะครับ แกะด้านบนนะครับระวังนะครับ เบาๆ โอเคนะครับ จะมีลูกเบี้ยวนะครับตัวนี้เบี้ยวตัวนี้ ที่แมวว่านะครับ ตัวนี้ จังหวะที่ ตอนนี้คือเครื่องยังไม่ทำงานนะครับจังหวะนี้อยู่ ลูกเบี้ยวสวิตช์ตัวนี้ต่ออยู่นะครับตัวล่างเนี่ยครับ ต่อมอเตอร์อีกตัวหนึ่งก็วิ่งมานี่ เข้าขา solenoid เนาะ เนี่ย ตัวล่างนี้เป็น solenoid ตัวบนนี้เป็นสวิตช์มอเตอร์นะมอเตอร์ด้วย ผ่านมอเตอร์อาจจะต่ออนุกรมกันอยู่นะครับ จังหวะแรกดึงปื๊ดนะครับเดี๋ยวต้องกดนี้ไว้นะครับลูกเบี้ยวนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวมันจะกระเด็น เดี๋ยวดันกัน ใช้มือดันแล้วกันนะครับไฟเดี๋ยวก็เด็นหายอีก ตืดตืดตืดจังหวะ ดึงจังหวะแรกนะครับเนี่ย ก็คือจังหวะที่ เครื่องจะซักนั่นเองนะครับ ตัวล่างนี้จะ เปิดนะครับ ให้จะปิดออก จากออกนะครับ แล้วต่อตัวบนนะครับ ตัวบนเนี่ย ตัวบนจะต่อปุ๊บ ไฟก็วิ่งนี่ปืดปืดปืด ตัวนี้จากไปนะครับแต่ว่า เนี่ยไฟที่รอ ที่มารอจะคำสั่งรอปั่นหมาดนะครับตัวนี้จะต่ออยู่ เวลาสั่งปั่นหมาดก็ไฟจะเข้าชุดนี้ ไฟก็ยิ่งมามอเตอร์ก็ดึงเข้าอีก นะครับ ตัวนี้ซักนะครับเดี๋ยวปั่นหมัดนะครับปื๊ดไปนะครับ ลูกบิดเบี้ยวบิด ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะกระเด็นหายจังเลย ตัวนี้สุดแล้วนะครับสุดแล้ว อ๋อตัวนี้เราก็จะจากทั้งหมดนะครับเดี๋ยวนะ ตัวนี้จากนะ ถ้าสุดนี่มันจากอยู่นะ อาจจะต้องต่อไว้นะครับพอดีใช่ไหมเอาออกจากนี้นะ น่าจะต่ออยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าต้องเอาไฟจากขาสามนี่มาเลี้ยงนะครับเลี้ยงวงจร เลี้ยงไอตัว solenoid และมอเตอร์นะครับ เดินเข้ามอเตอร์นี่นะ แต่ขาสองเนี่ย common มันตายตัวอยู่แล้วนะครับ ขาคำสั่งคือสวิตช์2ตัวนี้ โอเคประมาณนี้นะครับ น่าจะบิดต่ออยู่ประมาณนี้อยู่นะครับ ถ้าตัดก็ solenoid จะทำงานตลอด เพราะว่า solenoid นี่ต่อจากขานี้นะครับเนี่ย ขาหนึ่งนะครับขาหนึ่งจะมี solenoid ดึงไว้ ในกรณีที่ปิดหมดนะฮะดึงสุดแล้ว solenoid ต้องดูดไว้ไม่งั้นตัวมอเตอร์ drain เนี่ยจะดึงสปริงจะดึงกลับนะครับ สปริงของไอตัวน้ำทิ้งนะครับ drain น้ำทิ้งจะดึงกลับ โอเคก็ดูแล้วน่าจะจากทั้งสองอันนะครับ แต่ว่าคำสั่งก็ตัวนี้ยังอยู่ แต่ดึงสั่งปั่นตัวนี้สั่งดึงแล้วก็ตัดไป แต่1กับ2เนี่ยต้องอยู่นะครับ คุณดีนะฮะจะมี2-3จังหวะ โอเค ประกอบกันนะครับ หรือไม่เท่าไหร่ประกอบต้องระวังครับ ประกอบกลับกัน มันจะประกบยากอยู่นะครับเนี่ยต้องระวังนิ่มๆหน่อยโอเค แล้วก็ลองดึงโอเค เดี๋ยวขันล็อกกันนะครับแล้วลองเทสดูอีกทีนะครับว่า ยังใช้ได้อยู่ไหม แกะแล้วใช้ไม่ได้นะครับ ต้องระวังด้วย เป็นการสาธิตนะครับในการซ่อม แล้วเฟืองต่างๆก็ต้องระวังนะครับ จะมีเฟืองล็อกเฟืองอะไรต่างๆอยู่ แต่ถ้าจะรื้อทั้งหมดก็ รื้อได้นะครับเดี๋ยวช่วยมาจะรื้อให้ดูแล้วกัน ถ้าจะรื้อทั้งหมดก็นี่ตัวนี้ เอาออกได้เลยนะครับ ตัวนี้ งานนี้ออกนะครับ เฟืองนี้ออกนะครับตัวนี้จะมีลูกเบี้ยวมันหายไปอยู่นะครับ ตัวนี้ออก ก็จะเห็นเฟืองด้านใน ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ตำแหน่งเฟืองไข่หล่นหายนะครับ ลูกเบี้ยวซิลินอยตัวนี้ดูดนี้ ก็เบรกตัวนี้นะครับ นี่ครับทั้งหมดของเขาอยู่ประมาณนี้เองไม่มีอะไรมาก ก็มี solenoid 1ตัวแล้วก็มอเตอร์1ตัวนะครับ มอเตอร์ drain 1ตัว2อย่างนะครับมอเตอร์สองชุดมอเตอร์ตัวหนึ่ง solenoid ตัวหนึ่ง ทำงานคู่กันแล้วก็สวิตช์2ตัวทำงานคู่กันอยู่ โอเคคราวนี้มา test กลับแล้ว ดูว่าตัวใหม่เรายังอยู่ไหมนะครับ ดึงให้สุดดูก่อนนะครับ ตัดไหมนะครับ โอเคตัดนะครับ หัวแรกนี่ตัดแล้วนะครับ ตัดแต่ซีน้อยยัง ดึงอยู่นะครับ ซีน้อยต้องทำงานตลอดครับไม่ทำงานมันจะดึงกลับได้นั่นเองไม่มีอะไร สรุป1 2ต้องมีไฟแช่นะครับ โอเค คราวนี้สั่งปั่นหมาดก็ต้องดึง โอเค พอดึงเสร็จตัดไป ดึงต่อไม่ได้แล้วครับตอนนี้ ตัดไปแล้วนะครับตอนนี้ แต่ว่าตัวนี้ก็ต้องทำงานอยู่ นะครับ ซีนอยตัวนี้ขาหนึ่งเนี่ยต้องทำงานตลอดนะครับ ตัวนี้ไฟมีก็แล้วแต่ตัดไปแล้วนะครับ เวลาปั่นหมาด ตัวนี้ต้องมีขาหนึ่ง โอเคดึงกลับทีเปิด ซักดึงหนึ่งจังหวะ นะครับปั่นหมาดอีกหนึ่งจังหวะนะครับ โอเค ดูให้เข้าใจนะครับ หลายๆคันหลายคนใส่ไม่ค่อยถูกนะครับรุ่นนี้ มี2จังหวะนะครับ โอเคครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปและช่างเก่าใหม่ในการที่ตรวจเช็คแล้วก็ การวัดไฟการซ่อมต่างๆของมอเตอร์ drain เครื่องซักผ้า LG 3 สายนะครับสวัสดีครับสู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมผลงาน หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ